สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดก ที่จะพาเพื่อนๆทุกๆคนไปอิ่มหนำสำราญกับของกินของอร่อยหนักพุงสบายกระเป๋านะครับในราคาเบาๆนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับมาอยู่ที่ท่าน้ำนนท์นะครับหรือตลาดนนทบุรี ตลาดสดเทศบาลนนทบุรีนะครับสมัยก่อนเนี่ยขายกัน 24 ชั่วโมงไม่ได้หลับไหลกันเลยนะครับเพื่อนๆแต่ปัจจุบันนะครับก็เงียบนะครับไปทุกที่ครับทุกตลาดนะครับ
3 ทุ่มเองนะครับเงียบกันหมดแล้ว สมัยก่อนนี่เที่ยงคืนยังคึกคักอยู่เลย
เดี๋ยวนี้มันมีตลาดนัดเปิดขึ้นเยอะครับเพื่อนๆคนส่วนใหญ่ก็จะเดินใกล้ๆบ้านนะครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวนี้ 3 ทุ่มปิดกันเงียบแล้วเพื่อนๆ
ก็ตลาดนนทบุรีนะครับมีของกินของอร่อยเนี่ยผมว่าน่าจะมีเป็นร้อยเลยนะแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาหาของกินนะครับตรง แถวตรงข้ามกับเมเจอร์นนท์นะครับเป็นห้างเก่าแก่ห้างในตำนานเลยนะครับ นี่ครับฝั่งตรงข้ามก็จะมีร้านนี้เลยครับเพื่อนๆบะหมี่เกี๊ยวขาเหล็กนะครับ ก็พี่เขาสู้ชีวิตนะครับผ่านเรื่องราวมามากมายนะครับกว่าจะได้เปิดเป็นร้านบะหมี่เกี๊ยวนะครับ และขายดีมากนะครับเป็นสายดึกนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่หิวดึกนะครับ ร้านนี้เปิดขายตั้งแต่ 2 ทุ่มนะครับไปจนถึงประมาณตี 2หรือตี 3เลยนะครับเพื่อนๆแต่ปัจจุบันเนี่ยบางทีก็5 ทุ่ม 6 ทุ่มหมดเก็บกลับแล้วนะครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับ เป็นขวัญใจนะครับรอบดึกเลยครับเพื่อนๆบะหมี่เกี๊ยวเลือกได้นะครับมีทั้งบะหมี่หยก บะหมี่เหลือง หรือจะเป็นบะหมี่เปาะเส้นแบนนะครับเพื่อนๆนี่ครับสามารถแจ้งกับทางร้านได้เลยนะครับ แล้วก็ระหว่างรอนะครับสั่งก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็มันเนี่ยครับทานน้ำดื่มฟรีนะครับ น้ำเย็นๆในกระติกแบบนี้ เย็นชื่นใจครับเพื่อนๆนี่ครับ บะหมี่เกี๊ยวขาเหล็กนะครับก็สามารถโทร ที่ขึ้นตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับ เพื่อเช็คนะครับว่าวันนี้ได้เปิดทำการแสดงหรือเปล่านะครับ นี่ครับลูกค้าแน่นตั้งแต่เปิดร้านเลยนะครับร้านนี้คือเปิด 2 ทุ่มนะครับ คนมารอตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ที่ชื่อร้านบะหมี่เกี๊ยวขาเหล็กเนื่องจากพี่เขาคนนี้นะครับเพื่อนๆก็เป็นข่าวในช่วงหนึ่งเลยนะครับก็แกถูกคนเมานะครับเพื่อนๆชนนะครับแล้วก็เสียขาไปหนึ่งข้างนะครับปัจจุบันก็ใส่ขาเหล็กขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ
หมูกรอบหมด แล้วพี่เอาใส่หมูกรอบด้วยนะครับ
แถมอร่อยด้วยนะครับเพื่อนๆก็มาอุดหนุนกันได้นะครับช่วง 2 ทุ่มนะครับไปจนถึงตี 2ให้โทรมาเช็คตามเบอร์ ที่ขึ้นไว้ให้ก่อนนะครับเพื่อนๆเผื่อแก ขายหมดเร็ว หมดไวมาก ช้าหมดอดแดกนะครับร้านนี้บะหมี่เกี๊ยวขาเหล็กนนทบุรีเนี่ยครับเพื่อนๆทั้งให้เยอะสดสะอาดถูกอร่อยดูร้านนะครับเพื่อนๆโอ้โหจัดได้สบายตาน่ากินแล้วมองแล้วมันน่ากินทุกอย่างเลยครับเพื่อนๆเครื่องนี่เยอะมากๆมีทั้งบะหมี่น้ำใสนะครับ บะหมี่เกี๊ยว หรือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตก และยังมีก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟด้วยนะครับนี่ครับเพื่อนๆเครื่องเยอะมาก สำหรับชามนี้นะครับผมสั่งมาเป็นบะหมี่เกี๊ยวแห้งนะครับแล้วก็ หมูแดงหมูกรอบนะครับนี่ครับ ทางร้านจะมีหมูกรอบด้วยนะครับเป็นหมูกรอบแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับ ทอดหนังกรอบๆกรุบๆนะครับแล้วเนื้อแน่นเด้งๆฉ่ำๆนะครับเพื่อนๆแบบนี้เลย อย่างเดียวนะครับธรรมดาอยู่ที่50 บาทนะครับพิเศษ60จัมโบ้ไซส์ใหญ่ก็70 บาทนะครับเพื่อนๆหรือเพิ่มเส้นนะครับแกมีขายด้วยนะครับเพื่อนๆทั้งเพิ่มเส้นเพิ่มหมูเพิ่มอะไร แจ้งได้เลยนะครับร้านนี้คือตามใจลูกค้าสุดๆครับเพื่อนๆไม่แปลกใจนะครับเพื่อนๆทำไมลูกค้าแกเยอะนะครับทั้งถูกทั้งอร่อยแล้วก็อัธยาศัยดีมากๆครับเพื่อนๆได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ปรุงหน้าตู้เลยนะครับเพื่อนๆคือขั้นแรกเนี่ยมาถึงให้เขียนเมนูนะครับแล้วก็ ให้กับทางเจ้าของร้านนะครับกับทางร้านค้านี่นะครับเพื่อนๆและ เดินมานั่งหาโต๊ะได้เลยครับเพื่อนๆพอได้แล้วเราจะได้มีโต๊ะนั่งทานนะครับถ้าไม่มีโต๊ะนี่ก็หานั่งเก้าอี้หานั่งตามแถวนั้นแหละครับเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวๆนี้นะครับยิ่งช่วง ประมาณ 2 ทุ่มเนี่ย จะเป็นเยอะช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นช่วง 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเนี่ยก็จะอีกช่วงอันนั้นก็จะเป็นช่วง คนเยอะอีกช่วงหนึ่งนะครับนี่ครับสามารถปรุงได้ตามชอบเลยครับตรงหน้าตู้ ทั้ง น้ำซอสหมูแดงซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวน้ำปลาพริกร้านนี้เป็นแบบพริกผัดนะครับเพื่อนๆนี่ครับพริกผัดมาแบบนี้ และถั่วนะครับ ปรุงได้ตามชอบนะครับพริกขั่วถั่วป่น ขาดไม่ได้เลยนะครับในบะหมี่เกี๊ยวป๊อกๆๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆนี่ครับก็ซอสหมูแดงฉ่ำๆราดมาแบบนี้เลยนะครับ หมูกรอบก็เป็นแบบนี้ให้มาเยอะมากสำหรับชามนี้ก็อยู่ที่60 บาทนะครับ มีทั้งหมูแดงหมูกรอบแล้วก็เส้นประมาณ2 ก้อนนะครับแล้วก็มีเกี๊ยว นี่ครับน้ำซุปเขาจะให้มาแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่มีมะระด้วย น้ำซุปคือแบบรสชาติแบบ หอมๆนะครับแล้วก็มีรสชาติแบบกลมกล่อมนะครับหวานมันเค็มแบบไม่ต้องปรุงเลยครับเพื่อนๆ เนี่ยคือเครื่องยาเครื่องปรุงเขา แน่นจริงๆนะครับทั้งเครื่องเทศเครื่องปรุงผักนี่มีทั้งมะระหัวไชเท้าแล้วก็ตัวผักกาดขาวเลยนะครับเพื่อนๆร้านนี้น้ำซุป หอมหวานสดชุ่มคอชื่นใจอร่อยมาก ไม่พอนะครับสามารถขอเพิ่มได้นะครับเพื่อนๆถ้ามารอบดึกนี่มีเล้งแจกฟรีด้วยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เส้นบะหมี่คือเป็นเส้นแบบนี้นะครับเป็นแบบ กรึบๆนะครับเพื่อนๆเป็นเส้นแบบเด้งๆอ่ะแบบ คือกึ่ง คือถ้าลวกดีเนี่ยมันจะแบบกรึบมันจะแข็งๆกรุบๆอร่อยอ่ะ คือเส้นแบบนี้ผมชอบนะครับ หนึบๆเด้งๆเคี้ยวแล้วมันได้อรรถรสในการทานมากๆครับ นี่ครับยิ่งซูดยาวๆแน่นๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เส้นยาวซูดได้เพลินๆเลยครับเพื่อนๆหอมๆ แล้วผมใส่ซีอิ๊วดำมาหน่อยหนึ่งด้วยโอ้โหมันยิ่งแบบหอมไปอีกอย่างหนึ่งอะหอมไปอีกแบบนะครับเพื่อนๆแล้วแต่คนชอบเลยนะครับสูตรรสชาติเนี่ยแต่ ความอร่อยระดับ อะไรนะเขาเรียกระดับมาตรฐานเนี่ยคือมันมีอยู่ใน ทุกอาหารแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วอยู่ที่เรานะ ว่าจะปรุงไปตามที่รสชาติที่เราชอบนะครับเพื่อนๆส่วนใหญ่เนี่ย ร้านเขาทำอร่อยแทบทุกร้านแหละครับเพื่อนๆแต่อยู่ที่ว่าอร่อยมากอร่อยน้อยนะครับ แล้วก็ เขาเรียกอะไรความใส่ใจเนี่ยแหละครับเพื่อนๆในรายละเอียด แล้วก็ ส่วนประกอบบางอย่างที่มันประกอบเป็นอาหารหนึ่งชามเนี่ยแหละครับเพื่อนๆคือมันทำให้อาหารมันมีความกลมกล่อม มีความละมุน ทานแล้วมันโอ้ตักอันนู้นตักอันนี้นี่แหละครับเพื่อนๆร้านนี้คือได้เลยนะครับ ทั้งเกี๊ยวแบบนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยเกี๊ยวตัวใหญ่มากและไส้หมูสับแน่นๆเลยครับ เส้นบะหมี่หนึบๆกรึบๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆเคี้ยวแล้วมันงับงับมันหนึบมันอร่อยครับเพื่อนๆแล้วก็ ตอนซูดนะเส้นมันหอม ซอสหมูแดง เครื่องเทศเครื่องปรุงต่างๆคือมาครบเลยครับเพื่อนๆแจ่มมาก นี่ครับแล้วตัวหมูแดงร้านนี้นะครับก็เป็นแบบที่ชอบเลยครับหมูติดมันฉ่ำๆหนึบๆ แผ่นใหญ่ๆ และยิ่งชิ้นขอบนะครับเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมเลยครับเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือกากหมูกระเทียมเจียวในก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆแบบนี้นี่ขาดไม่ได้เลยนะครับร้านนี้แบบ หอมกระเทียมเจียวกากหมูคือรู้เลยนะครับก๋วยเตี๋ยวน่ะ ถ้า ตัว กากหมูกระเทียมเจียวมาก่อนนี่คือมันก็ เป็นชัยไปกับครึ่งนะครับตามไปด้วยตัวน้ำซุปนะครับเพื่อนๆน้ำซุปนี่คือแบบ เปิดหม้อมานี่แบบกลิ่นหอมไปทั้งหมู่บ้านเนี่ยโอ้โห สมัยก่อนเนี่ยผมจำได้เลยเนี่ย หิวๆนะครับพอได้กลิ่นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยรู้เลยว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้คือน้ำเดือดพร้อมจะกินได้แล้ว นั่นแหละครับเวลาได้กลิ่นก๋วยเตี๋ยวปุ๊บก็มาแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับ ร้านนี้คือได้รสชาติมากๆนะครับเพื่อนๆและเครื่องให้เยอะมาก อิ่มนะครับชามหนึ่งตอนแรกว่าจะต่อตัวโฟยำซะหน่อยโอ้โห ไม่ไหวจริงร้านนี้คือ ต้องมาซ้ำแน่นอนครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาไปอีกหนึ่งร้านนะครับก็อยู่ตรงหอนาฬิกานะครับเพื่อนๆเนี่ยแต่ก่อนมาถึงตรงนี้นะครับประมาณทุ่มกว่าๆเนี่ย ร้านยังเยอะอยู่นะแต่ปัจจุบันนี่ทุ่มกว่าๆ2 ทุ่มนี่คือบางนะครับเพื่อนๆเนี่ยร้านก็ทยอยเก็บไปเยอะเลยดูฟุตบาทเนี่ยเงียบเลยครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวมากับร้านนี้นะครับร้านนี้ก็เป็นขายมายาวนานเหมือนกันนะครับร้าน ข้าวผัดนะครับ แล้วก็เส้นหมี่ผัดแบบโบราณนะครับ ก็จะมีความหอม ความหวานมัน แล้วก็เครื่องเป็นแบบโบราณเลยครับเพื่อนๆ ร้านป้าอ้อมนะครับข้าวผัดโบราณท่าน้ำนนท์นะครับเพื่อนๆก็ชุดหนึ่งนะครับถ้าใส่ครบทุกอย่างก็อยู่ที่40นะครับแล้วก็ ทั้งข้าวผัดนะครับทั้งเมนูหมี่ผัดโบราณเนี่ยทั้งคู่เลยครับ ครบเครื่องทุกอย่างก็ชุดละ40 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ดูครับความเงียบไปหมดแล้วเหลือไม่กี่ร้านเอง ตรงนี้นะครับมีร้านประจำผมเลยนะครับก็จะมี ข้าวมันไก่ บะหมี่เกี๊ยวนะครับ แล้วก็จะมีอาหารตามสั่งนี่มีอยู่ประมาณ3ร้านครับตรงนี้อาหารตามสั่ง นี่ครับอันนี้เก็บไปกันเรียบเลยครับมันเดี๋ยวนี้มันเงียบไวนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ ไม่มีอะไรเลยเงียบปิดไฟกันเงียบหมดแล้วนะครับประมาณ 2 ทุ่ม นี่ครับเป็นข้าวผัดนะครับที่ซื้อมาก็จะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ นี่ครับไข่ดาวผมอย่างชอบเลยครับร้านนี้ คือเขาทอดแบบไม่ได้ต้องมานั่งแยกไข่แยกอะไรนะคือมันจะมีความกรอบอะ กรอบทั้งไข่ขาวนะครับแล้วก็ มันจะเป็นแบบ รูปแบบเดียวกันเลยแล้วก็ตัวไข่แดงเนี่ยจะยังเยิ้มอยู่เลยครับ คือจะทอดอย่างนี้ได้นะครับก็ต้องเป็นไข่เป็ดอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆไข่ไก่ทอดยังไงไข่แดงก็สุกแต่ไข่เป็ดเนี่ยเขามีความแบบ เขาเรียกว่ามันมีความเข้มข้นกว่านะครับกว่าไข่ไก่ แต่ถ้าคนไม่ชอบนี่ก็คือคาวเลยนะครับ แต่มันจะมีความมันนะครับความหนึบ แล้วก็ กรอบตัวไข่ขาวนี่กรอบอร่อยแน่ครับ นี่ครับก็เป็นข้าวผัดแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็มีความหอมตัวซอสตัวซีอิ๊วนะครับแล้วก็ข้าวมันจะร่วนๆนะครับเพื่อนๆข้าวผัดแบบนี้มันจะร่วนๆมันอร่อยครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วรสชาติเขาแบบ เค็มๆมันๆหอมๆนะครับ นี่ครับหอมแบบสไตล์แบบแค่มีแค่ซีอิ๊วอะไรเงี้ยอร่อย แล้วเหมือนก็ผัดกับพวกน้ำตาลปี๊บหรือเปล่าครับมันจะมีความหวานแต่มันไม่หวานโดดอ่ะมันหวานหวานมันๆอร่อยครับเพื่อนๆ คือสไตล์แบบ ข้าวผัดโบราณนะครับ เหมือนหมี่ผัดนะครับเหมือนเอาตัวที่ผัดในหมี่มาผัดกับข้าว อร่อยไปอีกแบบนะครับเพื่อนๆยิ่งทานกับตัวเนี่ยไข่ดาวเนี่ย ไม่ต้องเหยาะซอสเพิ่มเลยนะครับเพื่อนๆอร่อยเลย นี่ครับไข่แดงคือทอดได้ดีมากๆเยิ้มแบบนี้นะครับ และกรอบทั้งฟองนะครับคือมันจะยิ่งทานใหม่ๆแบบนี้ ข้างนอกมันจะกรึบกรอบนะครับมันจะกรอบๆฟูๆนะครับส่วนไข่แดงมันจะ ยังเป็นแบบหนึบๆเป็นลาวาแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับสมัยนี้เขาเรียกไข่แดงลาวา นี่ครับใส่พริกไทยเพิ่มไปหน่อย ขาดไม่ได้จริงๆผมพริกไทยเนี่ย ก็อร่อยแบบโบราณนะครับร้านนี้คือถ้า จะให้บอกถึงรสชาตินะครับก็จะมีความ เค็มๆมันๆหวาน แล้วก็ติดด้วยความหวานนะครับ ครบรสนะครับเพื่อนๆส่วนใหญ่เนี่ยข้าวผัดทั่วไปชอบเค็มๆมันๆอย่างเดียวนะครับแต่ร้านนี้ คือจะมีความหวาน เหมือนกับผัดหมี่ครับเพื่อนๆนี่ครับตัวผัดหมี่กับข้าวผัดเนี่ยรสชาติเดียวกันเป๊ะ แล้วก็จะมีนี่ครับตัวทอดมันให้นะครับ2ชิ้นนะครับแล้วก็มีกุนเชียง1ชิ้น แล้วเขาจะหั่นมาให้เรียบร้อยนะครับ40 บาท นี่ครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีผักคะน้า คือมันหอมตัวผักคะน้าด้วยนะครับนี่ครับ หอมนัวหอมอร่อยครับเพื่อนๆแล้วนี่ตัวผัดหมี่นะครับ เหมือนกันเป๊ะครับเพื่อนๆรสชาติเดียวกันเลยครับแต่ผัดหมี่เขาเส้นมันจะแบบนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยเส้นเขาผัดจนมันหอมอะครับ กินเปล่าๆแบบนี้ก็เพลินเลยครับเพื่อนๆเนี่ยครับไม่ต้องมีอะไรมากเลยครับแค่นี้อร่อยแล้ว แต่เขาจะมีตัวผัก แกงกวาให้ถุงหนึ่งนะครับแล้วก็ น้ำปลาพริกนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเนี่ยเขาทอดไข่ได้มีมาก มันจะกรอบๆและไข่แดง ลาวาทุกฟองนะครับเพื่อนๆ และสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบคลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกทำมานำเสนอเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดเกิดขึ้นนะครับก็ต้องขออภัยกับทางร้านนะครับแล้วก็ ผู้ชมทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมและขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับคงต้องลาเพื่อนๆทุกๆคนกันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆทุกๆคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับ สวัสดีครับ